สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนชาวราศีมีนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่า ทาโร่นะคะ ก็จะมาทำนายดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ พฤษภามิถุนากรกฎานะคะ สามเดือนนี้จะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะ อยากจะบอกหรือว่าอยากจะสื่อสารอะไรกับพวกคุณนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นการอ่านดวงแบบกว้างๆไม่ได้เจาะจงดวงของใคร เพราะฉะนั้นก็ฟังแบบมีสติกันด้วยนะคะ ขอแนะนำตัวเองนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่านีน่าเป็นใคร มาจากไหนก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ นีน่า ทาโร่ ออนไลน์ ดอท คอม ได้เลยนะคะ สนใจอยากจะดูดวงกับนีน่านะคะ แบบส่วนตัวคือ แอด นีน่า ทาโร่ มาได้เช่นเดิมนะคะ ก็ ต้องขออภัยที่ มีความ delay ล่าช้านะคะ ก็เพราะว่าบางทีนีน่าแบบลงพื้นที่ไปต่างจังหวัดเนาะ ก็แบบ ทำทำหลากหลาย คือแบบไม่ใช่แค่การอ่านดวงหรือดูดวงเนาะ ที่น่าต้องแบบ มีภารกิจในเรื่องของการดูฮวงจุ้ย ปรับฮวงจุ้ยให้กับลูกศิษย์ หรือว่าไปดูที่ทางดูทำเลธุรกิจของลูกศิษย์ด้วยว่าแบบอันนี้เหมาะที่จะทำธุรกิจนี้ไหม ทำเลนี้ดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ คือมันต้องลงพื้นที่จริงด้วยในบางส่วนนะคะ อ่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ที่ไพ่ออราเคิลก่อนเนาะ ใบแรกของคุณนะคะก็คือเก้าไม้เท้านะคะ The Fool The Hierophant นะคะ อ่า King ถือไม้เท้านะคะ Strength นะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ ห้าดาบ King ถือ King ถือเหรียญนะคะ เอ่อ The Chariot แล้วก็ สุดท้ายคือ The Emperor นะคะ คือราศีมีนสถานการณ์ในช่วงนี้ความเป็นตัวตนของคุณหรือว่าสถานการณ์ในบ้านของคุณอะ เท่าที่ดูจากพลังงานในบ้านนี่เนี่ยนี่น่ามองกวด คือทุกคนต้องบอกก่อนนะว่า มันเป็นการอ่านดวงแบบ กว้างๆและก็ไม่ได้เจาะจงดวงของใครด้วย แต่ถ้าหากว่า เวลาเราดูหรือเรามองเนี่ยคือเราจะแบบ เราจะดูแบบ หลายๆคนมารวมกันอะไรประมาณเนี้ยอืมนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีคนที่เข้ามาดูมันจะเยอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามพูดแบบเป็นกลางๆให้ฟัง แต่ว่าพลังงานในบ้านของคุณโดยรวมนะ คือน่ามีความรู้สึกเหมือนแบบ ถ้าพลังงานที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่มันเป็นแบบ เอ่อ พลังงานเกี่ยวกับเรื่องของอาถรรพ์อะไรเงี้ยนี่น่าไม่เห็น แรงอาถรรพ์อะไรเงี้ยไม่ไม่เห็น แต่ว่ามันเป็นพลังงานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ อืม นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น่าเห็นนะ หนึ่งเลย จะเป็นพลังของ องค์ พระศิวะ พระศิวะ พระยาพิชัยดาบหัก อืม มีเทพกวนอู มีพระแม่ พระแม่ อะไรอะ พระแม่กาลี มีพ่อปู่พญานาคนะคะ เป็นพ่อปู่ศรีสุโธแม่ปทุมมาแล้วก็พญายสมันนคราชนะคะ ถ้าเป็นบารมีของหลวงพ่อนี่น่ารู้สึกว่าชาวราศีมีนมีหลายคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพูดเป็นหลักๆนะที่นี่น่าเห็นนะ จะมีบารมีของหลวงพ่อกวยนะคะ บารมีของหลวงปู่มั่น พระอาจารย์วิชัยเขมิโยจังหวัดเชียงรายนะคะ หลวงตามหาบัว หลวงพ่อมีเขมธรรมโมนะคะ หลวงปู่ครูบาคองจังหวัดลำปาง แล้วก็ มีหลวงพ่อทุเรียนที่ดังๆอยู่จังหวัดสุโขทัย แล้วก็มีหลวงปู่ดูด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นบารมีของท่านที่คอยคุ้มครองพวกคุณนะคะ ทีนี้พลังงานในบ้านของคุณ ตัวตนของคุณหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ ความเป็นเก้าไม้เท้าแล้วก็ The Fool นี่น่ารู้สึกว่าตอนนี้คุณดูเหมือน เอ่อ เหมือนคุณเหนื่อย เหมือนคุณ เหมือนเขาเรียกว่านะ เหมือนคุณค่อนข้าง ดูอดทนกับสถานการณ์อะไรอยู่ในช่วงนี้ เหมือนคุณรอ รอดูสถานการณ์อะไรสักอย่าง คือต้องใช้ความรอบคอบ ต้องไตร่ตรอง ต้องระมัดระวัง เหมือนคุณพยายามคิดหาวิธีการที่หลากหลายในเรื่องของการแก้ปัญหา ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็ตาม คือบางครั้งอาจจะมีความติดขัด มีความดีเลย์ มีความล่าช้า แต่นีน่ามีความรู้สึกว่าคุณพยายามที่จะ พยายามที่จะ ปกป้องกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักและก็หวงแหนมากๆ เอาเก็บเอาไว้อะ คือมันมีความเป็นแบบเหมือนคุณใช้ความอดทนกับสิ่งนั้นมากๆ แล้วก็เหมือนแบบค่อยๆดู ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เฝ้าดูมันอย่างระมัดระวังอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ถามว่าคุณ แต่ถามว่าคุณชิลไหม คุณชิล คุณทำตัวเองแบบค่อนข้างแบบชิลๆ สบายๆ พยายามรีแลกซ์อะไรประมาณนี้ พยายามแบบ ไม่อยากให้ตัวเองแบบเครียดอะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่าคุณเหนื่อยไหม คุณเหนื่อยมาก ความเป็น The Emperor คือคุณเหนื่อย เพราะคุณรับผิดชอบงานเยอะ รับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำเยอะ ตำแหน่งของคุณมันดูสูงมาก คือน่าไม่รู้ว่า มีนเนี่ยทำงาน เอ่อ ลักษณะเหมือนแบบทำงานอะไร ทำงาน แบบไหน แนวไหนก็ช่าง แต่ว่ามองดูแล้วคุณดูมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆ แล้วคุณดูเหนื่อยกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้ เหมือนคุณ เหมือนคุณ เหมือนคุณนั่งรอ แล้วก็ดูสถานการณ์จะเกิดขึ้น แล้วคุณก็ค่อยมาเคลียร์ มาแก้ปัญหาทีละปมทีละปม อันนี้มันเหตุ มันเป็นสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นคุณในช่วงนี้ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อยมาก คุณจะมีความเครียดหรือปวดหัวมากในช่วงนี้ด้วย เหนื่อยกับบริวารไหม เหนื่อยกับบริวาร ถ้าคุณมีบริวารเป็นผู้หญิง จะระวังให้เป็นปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของชีวิตคู่ความรักนะนี่น่ามองว่าคู่ครองคุณนะเขาค่อนข้างเก่งในช่วงนี้คือเขาวางแผนในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการเงิน วางแผนเรื่องของการเงินดี มากๆ คือเขา ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่ของคุณเขาทำอาชีพอะไร แต่เขาอะค่อนข้างที่จะมีระเบียบแบบแผนในเรื่องของการใช้เงิน แล้วก็หาเงินเก่งด้วย ทำงานเก่งหาเงินเก่งใช้เงินเก่ง ช่วงนี้พี่นีน่ารู้สึกว่าแบบคุณดูเหมือนแบบชีพจรลงเท้าเหมือนแบบต้องเดินทางอยู่บ่อยๆอ่ะ อืม เดินทางอยู่บ่อยๆเพราะ เพราะเรื่องงาน ไม่ใช่เดินทางบ่อยเพราะเรื่องอย่างอื่น แต่เป็นเพราะเรื่องงานนะคะ อืม คุณเป็นคนที่แบบชอบสวดมนต์ไหว้พระมากๆ ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระนะคะ อืม ขอดูหน่อยซิว่าเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะ ใจดีไหม พลังงานของท่านเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่เดสเหรอ อืม เดสแล้วก็เด็กถือถ้วย สวดมนต์ไหว้พระอยู่บ่อยๆ แต่อย่าลืมกรวดน้ำด้วยนะ กรวดน้ำให้ กรวดน้ำแล้วก็ เขาเรียกว่านะ กรวดน้ำให้ท่านน่ะ คือบางทีคุณสวดมนต์บ่อยจริง นั่งสมาธิภาวนาจริง แต่ว่าคุณอาจจะแบบมีการลืม เอ่อ เพราะว่ามันดึกแล้ว มืดค่ำแล้ว เดี๋ยวไปกรวดน้ำตอนเช้าก็ได้อะไรประมาณ แต่ปรากฏว่าพอถึงตอนเช้าปุ๊บก็ลืมอะไรประมาณเนี้ย อยากให้ อยากให้คุณ อืม นะ กรวดน้ำ สอง ก็คือ พลังงานอะ นี่น่ารู้สึกว่า อืม เหมือนพลังงานท่านอะ มันไม่เชิงว่าแบบพลังงานอ่อนนะ แต่ว่ามัน มันเหมือนมี มันเหมือนคล้ายๆแบบลักษณะเหมือนมีอะไรที่แบบ ไม่นอกข้างนอกไม่ดีอะ มัน มันมาพยายามแบบปะทะในบ้าน แต่ว่าท่านก็คอยช่วยคอยกันให้ตลอด คอยช่วยคอยกันให้ตลอดเลย ทุกครั้งที่คุณ เอ่อ ยกบุญให้กับท่านนะคะ ทำบุญให้กับท่าน ท่านได้รับบ้างหรือเปล่า ได้รับไหม ได้รับทุกครั้งนะคะ ท่านก็บอกด้วยว่าเจ้าที่ที่บ้านของคุณอะเป็นบรรพบุรุษของคุณด้วย เป็นบรรพบุรุษเก่าแก่ของคุณด้วย ไม่รู้ว่าเป็น ต้นตระกูลช่วงไหนไม่รู้ แต่ว่าท่านบอกว่าเป็นบรรพบุรุษของคุณ นะคะ เป็นบรรพบุรุษของคุณ อืม แต่มันเหมือนมีอุปสรรคทุกครั้งที่คุณยกบุญให้กับท่าน เหมือนท่านได้รับ แต่ก็ได้รับไม่ ไม่แบบ แบบไม่เต็มร้อยอะ อืม เหมือนยกบุญให้แบบเต็มร้อย แต่ว่าได้เหมือน เหมือนจะมีอะไรมาขวางทำให้ท่านได้แบบรับบุญได้แค่ครึ่งเดียวอะไรประมาณเนี้ย มีเป็นแบบนั้น นะคะ คอยคุ้มครองคนในบ้าน หรือเปล่า คนในบ้านหรือลูกหลานในบ้าน คุ้มครองอย่างแน่นอนนะคะ คอยช่วยเหลือ คอยดูแล คอยปัดเป่าให้นะคะ ที่เรามาดูกันซิว่า ท่านอยากจะพูดถึงตัวคุณว่ายังไงบ้างแบบเจาะจงเลย ท่านบอกว่าคุณเป็นคนที่ไร้เดียงสามาก เหมือนแม่กระต่ายน้อยไร้เดียงสามาก คือจุดประสงค์หลักของคุณอ่ะมันไม่ใช่แค่การแบบตื่นเช้ามาแล้วทำมาหากินนะ แต่ว่าเหมือนคุณมีภารกิจบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดรอคุณอยู่อะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นมากๆ สายตารอบๆเนี่ยมักจะมองดูที่ตัวคุณ คุณเป็นคนที่แบบเหมือนคุณมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ มือคือเหมือนคุณมีจุดดึงดูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คนอื่นแบบมองที่ตัวคุณได้อยู่ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่มีมาตรฐานสูงในการใช้ชีวิต อยากให้คุณไปชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวเองนะคะ ชาร์จแบตในร่างกายให้กับตัวเอง พักผ่อนบ้าง แล้วก็ ปลดปล่อยวางสิ่งที่มันเป็นแบบเครื่องมือสื่อสารดิจิตอลทุกชนิดคือวางมันลงแล้วก็ไปพักผ่อนบ้าง ความปรารถนาของคุณน่ะ ถ้าคุณคิดที่จะทำอะไรอยู่ หรือปรารถนาจะทำอะไรอยู่ก็ตาม นีน่ารู้สึกว่าสิ่งที่คุณคิดหรือคุณขอมันกำลังจะเป็นจริง และที่สำคัญท่านก็บอกด้วยนะว่า เอ่อ มีน คุณกำลังแบกรับความเสียใจอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า และคุณต้องการคำขอโทษจากใครอยู่หรือเปล่า นะคะ การมีตัวตนที่สมบูรณ์แบบน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าหากว่าเรามีอัตราสูงมากจนเกินไป มันก็จะทำให้แบบเราอยู่ยาก เพราะฉะนั้น ให้อภัยตัวเอง แล้วก็ให้อภัยคนอื่น อะไรประมาณนี้นะคะ อืม ความสัมพันธ์ที่ดีงาม คุณสามารถเสริมหรือสร้างมันขึ้นมาได้ด้วยการชื่นชมตัวเองว่าเราเก่ง คุณสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งที่คุณมีความสุขให้กับคนอื่น และความสุขความสดใสนั้นของคุณอะมันจะช่วยให้คนอื่นเขาเปลี่ยนมุมมอง ความคิดอะไรบางอย่างได้ จากที่อาจจะแบบเคยมองคุณในด้านลบ เขาอาจจะมองคุณในด้านดีบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะน่ารู้สึกว่าคุณ อยู่ในสถานที่รู้สึกมันเหมือนอึดอัดใจ เหมือนมีคนที่คอยจับจ้องดูคุณพฤติกรรมของคุณอยู่อะไรประมาณเนี้ย เออ แล้วก็มองในแง่ลบของคุณตลอดเวลา อืม มันเป็นความสัมพันธ์ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เชิงคนในบ้านคนในครอบครัวหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นญาติพี่น้องของคุณก็ได้นะคะ อืม นะคะ อ่ะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความสง่างามมากๆ แต่ว่าความสง่างามเนี่ยบางที มันก็อยู่กับเราได้ไม่นาน ท่านเลยบอกว่าอยากให้คุณปล่อยวางมันบ้าง ยึดติดกับมัน มากจนเกินไปมันก็เป็นทุกข์ แล้วคุณเป็นคนที่แบบ เวลาให้ใจกับใครอ่ะ คุณให้ใจแบบเกินร้อยจริงๆนะคะ ให้ใจเกินร้อย แล้วก็ท่านบอกว่าช่วงนี้คุณใช้เงินค่อนข้างเยอะนะ บางทีอาจจะแบบใช้เงินเกินรายได้ของตัวเองด้วย ให้ระวังด้วยนะคะ แล้วก็ บอกว่า อืม ความคิดของคุณอ่ะ มันเป็นเหมือนแรงสั่นสะเทือน ถ้าคุณคิดดี มันก็จะเจอแต่สิ่งดีๆ แต่ถ้าหากคุณคิดเรื่องไม่ดี พลังงานไม่ดีไม่ที่มันเป็นลบอ่ะ มันก็จะเข้าหาคุณได้ นะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดแต่เรื่องดีนะคะ คิดแต่พลังบวกเอาไว้นะคะ อ่ะ โอเค ทีนี้เรามาดู ไพ่ใบ เอ่อ Oracle ชุดนี้บ้างนะคะว่า ท่านอยากจะแนะนำการดำรงชีวิตการดำรงชีวิตของคุณว่ายังไงบ้างนะคะ ขอกินน้ำนิดนึง อืม อ่ะ หมายแรกของคุณบอกว่าสถานการณ์นี้นะคะ ที่มันเกิดขึ้นอยู่นะมันเกี่ยวข้องกับคำว่า ความทรงจำในอดีตของคุณก็คืออาจจะหมายถึงเกี่ยวข้องกับ อดีตเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาของคุณมันเป็นปมมันเป็นปมของคุณ ทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ณตอนนี้เดือนสองเดือนที่ที่จะมาถึงเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นปมเก่า กับอดีตที่ผ่านมาของคุณนั่นเองคุณนีน่าไม่รู้ว่าคุณมีเรื่องราวอะไรกับใครแต่มันมันเป็นเรื่องราวที่แบบสะสมมาจากอดีตของคุณนั่นแหละ นะคะ เลยแนะนำบอกว่า จงสร้างสรรพลังงานของตัวเองขึ้นมา คุณรับรู้คุณรับรู้ถึง เอ่อพลังสร้างสรรค์ของความคิดของตัวเอง คุณรู้ว่าคุณสามารถใช้มันเพื่อที่จะแบบสร้างหรือทำลายก็ได้ความคิดของคุณอ่ะคุณต้องเอามาเอามาแบบเป็นเป็นพลังสร้างสรรค์จะดีกว่าไม่ต้องเอาไปทำร้ายใคร เออแล้วก็วันนี้คุณเลือกความสุขของตัวเองคุณเลือกความสามัคคีของตัวเองจงรักษาทัศนคติของของคุณเอาไว้ทัศนคติที่ดีแบบนี้ของคุณเอาไว้นะคะแล้วก็มันมันจะทำให้คุณมีพลังในการสร้างความรักสร้างสันติภาพขึ้นมา นะคะ ไปนี่บอกว่า คุณเป็นคนที่เก่งคุณชอบช่วยเหลือคนอื่นให้คำปรึกษาคนอื่นคุณเป็นคนที่รักเด็กคุณมีทักษะ คุณมีทักคุณมีทักษะในการที่จะแบบเข้าหาคนอื่นนะคะเปิดใจให้กว้าง คำว่าเปิดใจให้กว้างเนี่ยก็คือหมายถึงว่า อย่างเช่น บ้านของเรามันมีประตูอยู่สองบาน หน้าบ้านกับหลังบ้านถ้าประตูหน้าบ้านมันปิดคุณก็ต้องเปิดหลังบ้านเอาไว้เปิดใจให้กว้างไงใช่ไหมเปิดใจให้กว้างนะคะแล้วก็ เชื่อในตัวเอง นะคะเชื่อในตัวเองเชื่อในชีวิตของตัวเองไม่ว่าอะไรจะผ่านไปแล้วก็ตามจะผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณยังไงก็ตามขอให้คุณจงเชื่อว่าสิ่งที่ดีกว่ามันจะต้องมาถึงอย่างแน่นอนเต็มใจปล่อยวางอดีตของตัวเองแล้วก็พร้อมรับเปิดโอกาสเข้ามาในชีวิตแบบใหม่ๆนะคะ คุณมีความ เอ่อเขาเรียกว่านะมีพลังศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคุณอยู่ และคุณก็สามารถเอาพลัง ศักดิ์สิทธิ์ของคุณเนี่ย สามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน นะคะความสำเร็จของคุณน่ะ ขณะที่คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จน่ะ เอ่อคุณจะค้นพบกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความสุขเนี้ยมันเกิดจากการเรียนรู้เกิดจากความท้าทายในชีวิตของคุณอืมนะคะช่วยเหลือคนอื่นจากพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็ ความ ความรู้สึกดีในหัวใจของคุณ เอ่อ ความหวังดีของคุณ มันจะเป็นเหมือนแรงขับเคลื่อนจักรวาล เป็นแรงขับเคลื่อนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่ของคุณ แล้วสิ่งเนี้ยมันจะมอบความรักที่ใหญ่ที่ใหญ่ให้คุณตอบกลับมา คือน่ารู้สึกว่าถ้าคุณส่งพลังงานดีให้กับใคร เออ แล้วพลังงานดีนั้นมันจะตอบกลับมาหาคุณด้วยเช่นกัน ขอให้คุณจงยึดมั่นในศรัทธาพระเจ้าของคุณ ยึดมั่นในศรัทธาของเจ้าที่ของคุณ นะคะ อืม เนาะ นีน่าก็เป็นกำลังใจให้ประมาณนี้ มีคนแซวว่าอาจารย์นีน่าเกิดราศีมีนหรือเปล่า เพราะว่า เห็นมีบางคลิปก็คือเหมือนแบบทำไมเข้าใจราศีมีนมากจังเลย จริงๆไม่ใช่ เนี่ยไม่ได้เกิดราศีมีนนะ <laughs> นี่น่าเกิดทุกราศีเลย <laughs> นะคะ โอเค ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ